โอ้ย <laughs> เปียกมึงอย่าทำหน้าแบบนั้นดิมันเหนียวเหรอหรืออะไร
เอา ใช่นี่นะ
เออ
นี่คือ sour cream นะ อืม
อื้อหือโหเคี้ยวง่ายนุ่มกรอบ
อันนี้ผมกินกับบะหมี่นะที่ผมกินกับบะหมี่นะ
โอ้โห
คือเนี่ยมันไอ้ไอ้เนี่ยไอ้กรอบอะไรเนี่ยไอ้แค่กรอบอะไร แบกกินเพลินเนี่ยมันสามารถกินกับไอ้นี่ได้ด้วยส้มตำอย่าห้าหาให้เปียกไปรีวิวอาหารนะเจ๊งหมดเอ้าไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอาดูนะนี่อะไรจะกินนะ ดูนะ
อันนี้คือบอกก่อนอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรคืออะไร
อัน นี้คืออันนี้คือ sour cream ครับอ่ะเห็นไหมครับ อันนี้คือ sour cream นะรส sour cream นะครับเนี่ย
แล้วซาวครีมมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไร
เห็นไหมครับ sour cream มันคือครีมอะเหมือนครีมแบบเหมือนครีมไว้
รู้แล้ว มันคือหนังไก่ถูกต้องไหม
อ่าถูกถูกครับมันคือหนังไก่กรอบอ่า
อ๋อยี่ห้อ ของใคร
ยี่ห้อกินเพลินครับกินเพลินของเจตตี้วินเทอร์เฟลครับเจตตี้แม็กมาเจตตี้อ่ะ
อ๋อเจตตี้
อันนี้ก็คือพิซซ่าผมกินไปละเหลือเหลืออยู่มันอร่อยอันเนี้ยพิซซ่าอร่อย
อ๋อข้าวอร่อยอ่าไหนไหน
ใช่อร่อยอร่อย
ไหนไหนไหนทำกินต่อไป
อันนี้ sour cream อันนี้ sour cream เพิ่งกินเลย
อืมนะ
นี่นะครับ
โหใช้ไม่ใช้มือด้วยอ๋อเดี๋ยวมันเปื้อนอือหือ
ไม่ใช่ ไม่ผมผมกินกับไอ้นี่ผมกินกับไอ้บะหมี่
อ๋อกินกับบะหมี่
อืม
ไหนฟังเสียง ฮะ
เฮ้ยมา
เออได้ยิน
อืมก็อร่อย sour cream ก็อร่อย sour cream มันแบบมันมันเค็มๆอ่ะ
อ๋อแล้วอันไหนละอันอันไหนก็คือชอบอันไหนชอบอันไหน โอ้ย <laughs> เปียกมึงอย่าทำหน้าแบบนั้นดิมันเหนียวเหรอหรืออะไร
เอา ใช่
<laughs> โอ้โห
มันมันอันนี้เด็กผมเด็กผมไม่กรอบผมเด็กผมก็เลยขาด
มึง อ๋อ มึงทำหน้าแบบว่าเหมือนแบบจับมันกัดไม่ลงอ่ะไอ้เหี้ย
ผมกลัวเหล็ก
อ๋อ
ผมกลัวเหล็ก
แต่ตอนที่แต่ตอนที่อยู่ในเมืองเมื่อกี้นะทำไมเสียงมันเกือบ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 แต่นี่คือไม่ยินเสียงเลย
มันไม่ดูดไปนึงนะผม
อ่า
มันมันต้องปรับไมค์ไหนอ่ะ
อ๋อมันต้องใช้ไมค์ทีเอสป่ะ
เออเดี๋ยวต้องใช้ได้ไมค์ test พี่มา test เดี๋ยว
อ่าได้ได้ได้
Connected. Disconnected. Channel switched.
เอออันนี้ได้ยินนี้ได้ยินโอ้โหโอ้โหโอ้โหไหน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 
อ่ะฟังนะ
อืม
มีมีมีมันนี่แบบชิ้นใหญ่ๆอ่ะ
เออชิ้นใหญ่เลย
โอ้โหพี่ฟันเหมือนจะหัก
ไม่หักหรอกมันเหมาะอยู่แบบกินชิ้นใหญ่แล้วมันอิ่ม
เนี่ยเนี่ยเออ <coughs> นี่นะครับ
อืม
นี่นะเห็นไหมครับ นี่นะ
เออ
นี่คือ sour cream นะ อืม
อื้อหือโอ้โหเคี้ยวง่ายนุ่มกรอบ โอ้โห
อืม คือเมื่อกี้ข้าวก็ได้นะอ่ะแต่อ่ะนี่คือบะหมี่ นี่คือบะหมี่เห็นบะหมี่ไหม
อ๋อกินกับมะหมี่ก็ได้กินกับข้าวก็ได้
ใช่แต่บะหมี่ผมไม่น่ากินมันมิงแซ่บด้วยจริงมิงแซ่บอร่อย มันคือมิงแซ่บ
ทำไมอ่ะอ๋อเพราะมันมันตัดกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ คือ sour cream อ่ะ sour cream ต้องบอกว่า sour cream มันเอาไว้กินเล่นอะไรอย่างงี้มากกว่าไง
ห่อเท่าไหร่ห่อเท่าไหร่เผื่อคนดูเขาแบบอยากสั่งซื้อมั่งอะไรเงี้ย
ห่อละร้อยห้าสิบเก้าครับ
ห่อร้อยห้าสิบเก้า
ใช่ครับไม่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 แพงนะ
สามสามห่อร้อยป่ะ
สามห่อ ไม่รู้ครับอันนี้แต่มันอร่อยนะอันนี้ผมกินกับบะหมี่นะที่ผมกินกับบะหมี่นะ
หน่อยเงี้ยมาหมี่
นี่เห็นไหมเห็นบะหมี่ไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืมมาหมี่ก็น่ากิน โอ้โห มันกินแบบเพื่อคนเหมือนคนเกาหลีอ่ะไอ้เปียก ไม่ ไอ้สัส
ไม่
โอ้ยคือ
เราก็ต้องแบบคนเกาหลีไง
คือเขา ไม่เขาก็กินแบบนี้คนเกาหลีเขาก็กินแบบนี้จริงๆนะคนดู
เขากินเหมือนจริง
จริงๆ เขาไม่มีกัดนะเขาดูดนะ
ๆเออเขาดูจริง
เออเขาดูดขึ้นเลยมันกัดมันเสียเสียแบบเสียบรรยากาศการกินบะหมี่อ่ะ เออ
มันเสียบุคลิก
ถูกอ่ะโชว์ไปหนึ่งทีอีกหนึ่งที
อ่านี่เส้นนะ
คือวิธีการกินที่ถูกต้องกินบะหมี่เขากินแบบนี้
อ่า นี่ครับอ่ะผมตักมาให้ไหมครับดูนะ
เอออ่ะ นี่ นี่
อืม
อย่างนี้ใช่อย่างนี้อันนี้กินถูกต้องนะ
ถูกต้อง
กินถูกกินถูก
แต่แต่ถ้าแบบกินแต่แต่ถ้าแบบกินแบบพี่มาดีก็นี่ เดี๋ยวพี่มาดี
ฮะ เดี๋ยวเฮ้ยติดคอเฮ้ย อืม อืม
แล้วก็ตามด้วยนี่เลย หนังก้าวกรอบกินเพลิน
โอ้โหมันขาดไม่ได้
ถามว่ากินมาอร่อยกินนะพี่เจพี่น้องไปกินเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่จะสั่งพี่จะสั่งเดี๋ยวสั่งสั่งให้มานั่งกินเล่น
เนาะ
แต่อันนี้มันเหมาะนะพวกคนเล่นเกมใช่ไหม
ใช่ครับ
กินไปเล่นไปอะไรเงี้ย เขาบอกไหนกินแบบพี่คิงให้ดูหน่อย โอ้โห โอ้โห จะบอกให้คือมันกรอบจนวินาทีสุดท้ายอะละลายในปากยังกรอบอยู่อะ
จริงนะ
เฮีย
คือต้องบอกว่าคือเนี่ยมันไอไอเนี่ยไอกรอบไหลเนี่ยไอ้ยไม่ใช่กรอบไหล
<laughs>
แบรนด์กินเพลินเนี่ยมันสามารถกินกับไอ้นี่ได้ด้วยส้มตำมันก็จะเป็นข้าวแบบเป็นข้าวอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบต้องใช้หมูกรอบเอ้ยต้องใช้แบบกรอบๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อื ม คนดูบอกกินแบบกินแบบพี่คิงให้ดูหน่อย
กินไงครับแบบพริกจริงอ่ะคือแบบอ๋อ
เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอขอกินนี่ก่อน
อืม
นี่นะครับ
โอ้โหอันนี้คือที่เสียงดังนี่คือ ไม่ใช่เสียงหนังไก่นะครับ เสียงเหล็ก เปียก มึงทำหน้าตาแบบให้มันกินแล้วให้มันรู้ว่าแบบกินง่ายหน่อยดิมึงทำหน้าตาเหมือนแบบมึงบังคับเคี้ยวมันอ่ะ
ไม่หรอกมันคือง่ายมันคือง่ายจริงครับ
อ๋อ
อืมลองก็
เอางี้ โฆษณาให้ขนาดนี้ ถ้าแจ๊ด ไอ้เจตตี้อ่ะไม่ส่งมาให้เปียกกินอีกอ่ะ ไม่ได้นะบอกไว้ก่อน อันนี้คือใครแบบใครแบบแบบแบบคิงโซเยอร์ ทำไมเปียก <laughs> กินแบบใคร เปียก เฮ้ย มามึงเปิดกล้องก่อนดี ไอ้เฮียกูคิดว่ามึงอ้วก
อร่อย แบบ
คนดูบอกหนังไก่หรือกระเบื้องครับ
เฮ้ยมัน แม้แต่นี้สั่งสั่งไว้สองวันแล้วเนี่ยยังยังไม่ยังยังไม่เปื่อยยังไม่อะไรเลย
คือเปื่อยมาสองวันด้วย
อืม อืม
มันต้องเปื่อยด้วยเหรอวะ
อย่าห้าหาให้เปียกไปรีวิวอาหารนะเจ๊งหมดอ้าวไอ้เหี้ย กูรีวิวความเป็นจริงไอ้น้อง
อย่าอย่าหาให้ไปรีวิวอาหารเหรอ
กูรีวิวความเป็นจริงกูพูดตรงๆเป็นคนตรง
คนดูถามว่าหนังไก่อมน้ำมันไหมครับ
ๆไม่มีครับไม่มี
ไม่มีครับ
มันไม่มีครับมันมันผมเมื่อกี้มันไม่มีน้ำมันอะมันมีแต่ผงแล้วก็ไก่อะ หรือว่าน้ำมันมันอาจจะแห้งไปหมดแล้ว เราก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ผงอะ ผงอะเข้มข้น เหลืองๆว่ากี้สีไก่หรือสีฟันครับพี่เปียก
ไก่ครับ ไก่มันออกเหลืองๆ อือหือ
คนอร่อยอ่ะ เดี๋ยวพี่เจเราไปสั่งดูพี่อันนี้สาระเลย
โอ้โห ได้พี่สั่งพี่สั่งสั่งอยู่ละ เอาตรงนะ
เอาตรงคือ
เหลืองเหลืองสีสีเมื่อกี้สีไก่หรือสีฟันครับไปอ๋อมันคือไอโปโลพิมพ์ เปียก
ถูกแล้ว
ไม่ใช่คนดู
มันอะมันอะอันนี้มันมันโอ้โหโปรผมไม่อยากพูดกับมันหรอก
อ่าทำไมทำไมทำไม
ตัวขายเลยโปรอะ
โห คือเมื่อกี้ที่เปียกบอกว่าถ้าฝั่งนี้มา ถ้าถ้าโปโลสั่งมาคือมันจะมีผงแยกใช่ไหมแต่ว่าในโปโลมันมีผงส่วนตัวใช่ไหมเปียก อ๋อ เอาเอาแค่นี้พอเนาะแค่นี้พอเนาะไม่ไม่เอาส่วนเนาะไม่เอาส่วนเนาะโอเคปะ
พอพอแค่นี้พอแล้วก็ ลอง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 ไปซื้อทานก็ได้ครับอร่อย
อืม
อร่อยจริง
อร่อย
แต่ผมแนะนำให้อย่ากินเยอะนะครับไม่ให้แบบวันเดียวแบบวันเดียวแบบหมดเลยนะครับ แบบกินแบบกินเพลินๆอะไรอย่างนี้ดีกว่าถ้ากินเยอะมันจะเลี่ยน
ต้องกินกับกินกับข้าวเดี๋ยวกินกับแก้มเดี๋ยวใช่ปะ
ครับอืมใช่ใช่ คือผมอะ ผมพูดให้ฟัง คือคือที่วิกแทบมันหมดไวเนี่ยเพราะว่าวันนั้นนะผมเมื่อเมื่อวานนะผมงอม ผมเศร้า
อืม อืม
ผมก็เลยแบบกินกับเหล้าไง
เอางี้เปียกไหนๆก็ไหนๆละ
อืม
โอเค ลาคนดูให้พี่หน่อย
เฮ้ย เจอกันครับพอดูมันก็มีประโยชน์แค่นี้แหละเจอกันเนาะไอ้ควายหมดประโยชน์แล้วพวกมึงอะ
User.